สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์สุอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตร วันนี้นะคะสุจะพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวรถนะคะ เป็นรถเก๋ง ฮอนด้า Jazz คันนี้เลยนะคะ รุ่นปี สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ ฮอนด้า Jazz ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ มาในโทนสีขาวแบบนี้เลยนะคะ มาเริ่มรับชมกันที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับโลโก้นะคะของ Honda ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟ ไฟจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ มาในลักษณะเดิมๆนะคะ ล้อแม็กคู่ตัวนะคะของ Honda แบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้างนะคะ คันนี้รุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นรถเก๋ง
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
สไตล์แฮชแบ็กนะคะ ห้าประตูนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะของ ฮอนด้า Jazz ของเรานะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นถาดรองนะคะเดี๋ยวไปชมทางด้านภายในต่อค่ะค่ะ สำหรับภายในนะคะ ระบบเป็นไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมด สี่ บานนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ มาชมกันที่ด้านคอนโซลนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยให้นะคะ คู่ทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี แบบนี้เลยนะคะ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แอร์ Honda Jazz คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มาในระบบเกียร์ออโต้ หรือว่าเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะเบาะภายในเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมต่อทางด้านห้องเครื่องค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องเครื่องนะคะของ Honda Jazz ของเรานั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่อง ไอ วี เทค นะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆเลย นี่นะคะ มีเครื่องหมายมอกจากบริษัท ฮอนด้า มาให้แบบนี้นะคะ รถคันนี้จอดอยู่กับเราที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนอกสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะคะ รถอยู่กับเราที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะ สำหรับ Honda Jazz ของเราคันนี้นะคะ ตัว V รุ่นปี สองพันสิบสาม นะคะ มาในโทนสีขาวนะคะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาสุก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สอง สี่ สี่ สอง นะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกัน สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ